เอาเบี้ยผักอีตู่น้อยมาฝากเขาอยู่
อืม
บ่ได้ถามว่าเจ้าสิเอาบ่
อืม
มันอยู่ในกระถางใหญ่นะมันเป็นจุ่มบัดนี้
อืมอืมอืมขอแบ่งมาจากต้นสองต้นก็ได้นะ
อัน วันนี้ตรงกลางมันต้นใหญ่ๆทั้งขอบมันหล่นน้อยๆนะพอเราเจาะเอาแต่ทั้งขอบมันมาเขาบ่กล้าเจาะกลางมัน
อืม เออ
เพิ่นหัน ตรง
ข่อยว่านอยืนบ่ออก
เพิ่นหันมันติดโพดมันทีโพดเอาออกเอาออกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเราบ่กล้าต่อยมันแหม
อย่ามันตายเนาะหากมันออกน้ำกัน
มันกลางมันงามงาม
อืม
เดี๋ยวสิเจาะไปให้
อืม
เจาะขอบ
อืมบ่ขอแบ่งกับเขาจักต้นสองต้นก็ได้ดอก
โอ้มันเป็นกระถางมันอันกระถางหนึ่งต้นหนึ่งแล้วก็อีกกระถางหนึ่งอันสี่ต้นติดกัน
เด้ อ๋อ
กระถางหนึ่งสองต้นต้นหนึ่งกันน้อย
เออ เออ
ๆก็สิเอาก็เอาแต่แม่
อืม เอาอยู่ดอกอันน้อยๆก็ได้ มันไปเลี้ยงเอาของข่อยบ้านสองรอบแล้วมันบ่ขึ้น
เดี๋ยวเห็นกันเท่าหลังเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้เดี๋ยวให้ใหม่
เออ เออเออโอเคสนะ เขาซะเขาอยู่ไกล
อืม มันบ่ทันได้ใหญ่
เออจะลืมเงินอยู่นี่เงิน50ฟรังเนี่ยเห็นบ่ลืมมาเว้าเพิ่น
เออ
อันนี้เราเพิ่งคิดพ่อถามเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เตรียมไว้แล้วในกระเป๋า
ว่าให้ถามก็ลืมคือกันเด้
50ออยโลเบิ่น50ฟรัง คิดอยู่เฮือนว่าพอขึ้นรถเดี๋ยวเสี่ยวให้เจ้าพอขึ้นรถแล้วบ่เห็นเพเตอร์บ่ได้ลืมฮอดเจ้า
เออ เออเออ
<laughs> คิดว่าสิจกให้แล้วอะนะ เจ้ามื้ออันนั่นมื้อต่อมาก็ไปกดมาไว้ท่าเจ้าแล้ว
อืม
ย้านมันลืมอยู่ในกระเป๋ามันก็ยังดีอยู่เนาะ แต่เด็กก็เริ่มลืมแล้วล่ะเฒ่าแล้ว
กินยาน้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาซื้อมาก็หมดแล้ว
โอ้ซื้อมาก็ลืมซื้อคือกันแล้วไปอันดอยสลันก็หลายรอบอยู่หันบ่คิดพ้อจักเทื่อ
เออ อืม
เดี๋ยวมื้อหลังสิได้ไปอยู่
เออคันไปก็ซื้อมาเผื่อแหน่ซั่นน่ะ
คันคิดออกเด้อ
เออคันบ่ลืมแม่นบ่
เออ
<laughs> คันซั่นเออคันสิไปดอยชะแลนเดี๋ยวก็สิบอกซื้อน้ำมันตับปลามานำแหน่ก็สิได้เว้า
เห็นของมันเริ่มลดหน้าร้อนแล้วเนาะ
อืมอืม
จะได้หาเวลาไปเลาะอยู่
อืม
ขี่จักรยานผ่านมื้อนั้น
เออ
50% 70%ละ
เออ แล้วไส
ว่าเด่นหั่นล่ะบ่ได้ไกลดอก
อ๋อ เขาก็ไปอยู่มื้อใดมื้อวานมื้อก่อน มื้อใดมื้อวานวันเสาร์วันเสาร์
อืม
ไปรอเบิ่งอันของอันโฟมาร์
เออ โอ้มีโทรมาสิ้นเดือนเนาะ
อืม
ขี่จักรยานมื้อใดบุมันหันมาแวะเบิ่งโอ้บ่ไปกับเรามันบ่ม่วน
อืม
แวะบ่พัก
อืม เออเดี๋ยวนี้ซื้อจักซื้อหยังบัดว่า
ว่าถ้าซื้อของก็ต้องไปผู้เดียวบ่ใช้เวลา
เออ ต้องเบิ่งต้องเลือกมันบ่
เออ เขาไปยืนเฝ้าเขาซื้อของ
อืม
เฝ้า
เราเลยรำคาญเนาะ
เออแรงเมื่อ อันเฮา